ขยี้อนิเมะขอเสนอ ตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ สามสิบเก้า ต่อจากอนิเมะ ฉินมู่จัดเก็บสมุนไพรเหล่านั้นให้เรียบร้อยและเรียงมันให้เป็นชุด เขาบำรุงแขนของเท่ามาและขาของเท่าเป๋ด้วยยาชุดนั้น ก่อนจะไปซื้อหาผงแมลงพิษบางชนิดจากแดนใต้ที่คลังทรัพย์สิน ผงแมลงนี้ถูกผลิตขึ้นมาจากแมลงอันเล็กจิ๋วอย่างสุดที่เรียกกันว่าแมลงพิษสีชาติ หากว่าวางแมลงตัวนี้หนึ่งตัวไว้ตรงหน้าผู้คน ผู้นั้นมิอาจเห็นแมลงนี้ด้วยตาเปล่าได้ มีแต่ต้องใช้ตาที่สามเท่านั้น หลังจากแมลงพิษเหล่านี้ถูกตากแห้ง ป่นให้เป็นผง มันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา เมื่อสัมผัสกับโลหิต ฉินมู่ได้ขอเลือดสดใหม่จำนวนหนึ่งจากเท่ามาและเท่าเป๋ และใช้ละลายผงแมลง เมื่อแมลงพิษนั้นได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดสด พวกมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ทำให้ดูเหมือนว่าโลหิตใหม่สองถ้วยนี้เหมือนกับมีชีวิต เท่ามาและเท่าเป๋มองไปยังถ้วยทั้งสอง สายตาพวกเขานั้นคมกล้า เหนือธรรมดา และย่อมมองเห็นเหล่าแมลงที่แหวกว่ายอยู่ในโลหิต พวกมันมีมากกว่าหมื่นตัว แออัดแน่นไปเต็มถ้วย ภาพที่เห็นชวนขนลุกอย่างมาก เท่าเป๋ก็ยิ้ม มู่เอ๋อ นี่เจ้าคิดจะใช้แมลงพวกนี้เยียวยาแขนขาพวกเราอย่างนั้นหรือ แมลงพวกนี้คืออะไรกัน พวกมันอันตรายหรือเปล่า ท่ามกลางเราผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ถ้าจัดอันดับผู้คนดุร้ายใจทมิฬแล้ว คนแล่เนื้อ ผู้เพียงเสนอหน้า ก็ทำให้สาวน้อยหวาดกลัวจนร้องไห้ ก็เป็นได้เพียงแค่ที่สอง และอันดับหนึ่งนั้นตกเป็นของนักปรุงยา ซึ่งมีความชอบในการปลูกดอกไม้และเลี้ยงแมลง ใบหน้านักปรุงยานั้นน่าหวาดผวา แต่แมลงของเขาน่ากลัวมากกว่า เท่าเป๋เสพติดการลักขโมย และห้องของทุกคนในบ้านก็โดนเขาย่องเบามาหมด แม้แต่พุทธาเชื่อมน้ำตาลของฉินมู่ก็ถูกเขาต้มตุ๋นเอาไปได้ตั้งหลายครั้ง ทว่ามีห้องหนึ่งที่เขาไม่เคยย่างกายแตะต้อง นั่นคือห้องของนักปรุงยา ฉินมู่ติดตามนักปรุงยาเพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งการเยียวยา เขาจึงรอบรู้ในเรื่องของแมลง เมื่อมองดูฝูงแมลงที่พลุกพล่านอยู่ในถ้วย เท่าเป๋ก็ขนลุกยังช่วยไม่ได้ เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนชั่วร้ายจ้องจะเล่นงานเขา ท่านปู่เป๋ไม่ต้องห่วงหรอก วิธีการใช้แมลงพิษสีชาตินี้ เป็นหนึ่งในวิชาแมลงพิษจากห้าแคว้น เหมียวแห่งแดนใต้ ไม่มีอันตรายใดๆต่อร่างกาย ฉินมู่ก็เริ่มฉีดโลหิตแมลงเข้าไปในเส้นเลือดแขนของเท่ามาและขาของเท่าเป๋ แมลงพิษสีชาตินั้นตอนนี้ถูกส่งเข้าไปในแขนขาเหล่านั้น เขาก็เอ่ยว่าสาเหตุที่แมลงเหล่านี้ถูกเรียกว่าแมลงพิษสีชาติ ก็เพราะมีสตรีหลายคนจากสำนักในแดนใต้ใช้มันในการแช่แข็งความงามของตน รักษาความเยาว์วัยไม่ให้เสื่อมถอย แม้ว่าพวกนางจะตายไปแล้ว ซากศพของพวกนางก็ยังคงเหมือนมีชีวิตอยู่ ตายแล้วยังดูเหมือนมีชีวิต เท่าเป๋ก็ตัวสั่นยังรู้สึกว่าแมลงนี้ไม่ใช่ของดี ฉินมู่วางแขนของเท่ามาและขาของเท่าเป๋ไว้ในหม้อเคี่ยว หลังจากนั้น ก็ให้ยาชุดหนึ่ง แมลงพิษชนิดนี้สามารถกัดกินเลือดเสียผิวหนังตายและเยื่อพังผืดที่เกิดขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อได้รับความเสียหาย กระดูกแตกหักไขกระดูกตายซาก นั่นจึงเป็นเหตุให้ผู้ที่ใช้แมลงพิษสีชาติยังดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ตราบจนตายไปแล้วด้วยความชรา ท่านปู่นักปรุงยาเอ่ยว่าเขามีเพื่อนหญิงผู้รู้ใจหลายคนที่เลี้ยงแมลงพิษชนิดนี้ไว้ในร่างกาย แม้เวลาจะผ่านไปเป็นสิบสิบปีพวกนางยังคงมีหน้าตาเหมือนตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดแถมยังเนื้อแน่นท่านปู่นักปรุงยาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงเนื้อแน่นเป็นพิเศษ เด็กหนุ่มก็เผยว่าเด็กสาวที่เนื้อแน่นนั้นแปลว่าอะไรกันนะ เท่าไปเอ่ยว่าเจ้ายังเด็กอย่าไปคิดเรื่องไร้สาระพวกนี้แล้วข้าใช้พวกมันได้ไหม ฉินมู่แยกเมล็ดหนึ่งออกมาจากสมุนไพรวิญญาณที่นำมาจากวังหลวงแงะกระเบื้องแผ่นหนึ่งขึ้นมาเผยเป็นเนื้อดินที่สวยงามประดุจหยก แน่นอนแต่ว่าการใช้แมลงพิษชนิดนี้ก็มีข้อเสียอยู่ หากว่าพวกมันหิวโหยมันจะเริ่มกัดกินเลือดเนื้อที่ยังดีๆ ดังนั้นผู้คนที่เลี้ยงแมลงพิษนี้ต้องคอยหาเลือดสดๆมาหล่อเลี้ยงพวกมัน เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าแมลงพิษสีชาติก็จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกที ดังนั้นเลือดสดที่พวกมันต้องบริโภค ก็ต้องใช้ให้มากขึ้นเป็นเงาตามตัวเขาเปิดถุงเต่าตี้และนำน้ำจากวังมังกรหยกจำนวนหนึ่งออกมา ท่านปู่นักปรุงยาเอ่ยว่าในห้าแคว้นเหมียวนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆคือมีสาวงามสะสวยหลอกล่อชายหนุ่มฉกรรจ์แข็งแรงไปร่วมสนุกยามค่ำคืน แต่พอรุ่งเช้าชายผู้นั้นก็เหลือแต่ผิวหนังว่างเปล่า ส่วนเจ้าตัวกลายเป็นผีที่สลายหายวับไป แก่นชีวิตโลหิตถูกสูบออกจากร่างกายจนหมด เพื่อที่สาวสวยนางนั้น จะใช้ป้อนแมลงพิษสีชาติของนาง เท่าเป๋ก็ตัวสั่น หลังจากฉินมู่รดน้ำลงไปในดิน มันก็ปูดพองขึ้นมา มีต้นกล้าอ่อนผุดขึ้น เติบโตใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว เด็กหนุ่มขับเคลื่อนวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะขนาดเดินวนไปรอบๆต้นกล้านั้น จากนั้นเขาก็ใช้วิชาดินอสงไขยและใช้มุทาหลายท่าผนึกจิ้มลงไปอย่างต้นกล้าอ่อนนั้น ในจังหวะที่ฝ่ามือสลับเปลี่ยนท่าไปแบบไม่หยุดยั้งและแตะต้องกับใบต้นกล้า มันก็ถูกกระเด็นกลับ เมื่อกิ่งและใบของต้นกล้าแตะเข้ากับมุทา มันจึงส่งเสียงเหมือนกับเสียงดีดของกูขิมท่วงทำนองไพเราะดังออกมา ฉินมู่เดินวนไปหลายรอบโดยวิชาดินอสงไขยของเขา ต้นไม้เล็กๆก็พลันเติบโตขึ้นสูงเท่ากับตัวคน แล้วเริ่มผลิดอกออกผล จากนั้นดอกตูมก็ผุดขึ้นมา เบ่งบานเป็นดอกสาลี่สีขาวล้วน ชื่อเสียงของแมลงพิษสีชาตินั้น ไม่สู้ดี เมื่อข้าไปซื้อหามันมาจากคลังทรัพย์สินเมื่อครู่ ครูผู้สอนก็ไต่สวนข้าว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร ครูผู้สอนนั้นเอ่ยว่าเนื่องจากมีหญิงสาวหลายต่อหลายคนในคฤหาสน์อ๋อง เจ้านครและเสนาบดี ชอบของจำพวกนี้ ยังมีสนมหลายคนในวังหลวงที่ชื่นชอบมัน โถงบรมเยียวยาจึงได้ดัดแปลงแมลงพิษเหล่านี้ไม่ให้มันขยายพันธุ์ได้ ฝีเท้าฉินมู่ยังคงเคลื่อนไหว และมือก็ไม่ได้หยุดเคลื่อนไหว มุทาในมือเขาแปรเปลี่ยนไปมาราวกับกวนอิมพลิกนิ้วของนาง แต่พลิกแต่ละทีก็สร้างเสียงราวกับก้อนหินร่วงลงไปในทะเลสาบ ดอกสาลี่บนต้นไม้เริ่มแห้งเหี่ยวเผยเห็น ลูกสาลี่สีเขียวงอกขึ้นมา ลูกสาลี่เหล่านั้นเล็กจิ๋วและเบาบางอย่างยิ่ง ใหญ่แค่หัวแม่มือเท่านั้น แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงมุทาของฉินมู่ ผลไม้ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น หมอหลวงโหยถึงกับคิดค้นยาเม็ดขจัดแมลง เพื่อที่ว่าเมื่อแมลงพิษสีชาติเริ่มทำลายร่างกาย ผู้นั้นก็สามารถกลืนกินยานี้ เพื่อสังหารแมลงพิษและขจัดพวกมันออกไปจากร่างกายได้ ฉินมู่ปรับเปลี่ยนวิชาเสกสรรของเขา เร่งบ่มเพาะให้ผลไม้สุก ลูกสาลี่เขียวบนต้นไม้ก็ขยายใหญ่ขึ้น ข้าให้ครูผู้สอน หยิบตัวอย่างยาเม็ดขจัดแมลงออกมา และพบว่าสมุนไพรที่ใช้หลอมปรุงยาเม็ดนั้นล้วนแต่เป็นสมุนไพรธรรมดา แต่กลับขายยาในราคาแพงริบ แม้แต่เงินเดือนราชครูทั้งเดือนก็ซื้อยานี้ไม่ได้สักกะเม็ด ครูผู้สอนเอ่ยว่าหมอหลวงโยนั้น อาศัยรายได้จากยานี้ทำให้กลายเป็นเศรษฐีใหญ่ท่ามกลางหมอหลวงทั้งหลาย เฒ่าเป๋เอ่ยว่าหมอหลวงโยเศรษฐีใหญ่หรือ ลูกสาลี่บนต้นไม้เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีเหลืองส่งกลิ่นหอมของผลไม้ ฉินมู่เด็ดลูกสาลี่เหล่านั้นออกมาจำนวนหนึ่งโยนให้แก่เท่ามาและเท่าเป๋ สองผู้เฒ่านั้นก็กัดเข้าไปพร้อมความหวานของลูกสาลี่ทำให้พวกเขาอุทานชื่นชมมัน เวทมนต์อะไรกันที่หมอเทวะน้อยใช้แปรเปลี่ยนลูกสาลี่เหล่านี้ ฉินมู่ก็หน้าแดง ท่านปู่มาอย่าแย่ข้าสิ นี่คือวิชาดินอสงไขยเสกสรร ที่ท่านย่าสอนข้า วิชาดินอสงไขยเสกสรรงั้นหรือเท่ามาและเท่าเป๋มองหน้ากัน ข้าเคยเห็นยายสีใช้กระบวนท่านี้เคี่ยวแสงอาทิตย์มาก่อน ที่เวลาเที่ยงวัน ใจทั้งห้าหงายขึ้นเพื่อรวบรวมแก่นพลังดวงอาทิตย์สร้างเมฆอัคคีบนท้องฟ้า ให้เกลื่อนไปทั่ว ภาพที่เห็นนั้นน่าขนลุกและเห็นชัดว่านี่คือยอดวิชาของฝ่ายมารยายเฒ่าซีใช้วิชานี้เผาผลาญผู้คนมากมายให้ตายไป ซึ่งวิธีใช้ของนางต่างจากที่เจ้าใช้เมื่อครู่ หรือว่าข้าฝึกปือมันผิดกันนะ เฒ่ามานั้นเอ่ยว่า เจ้าไม่ได้ฝึกปือมันผิดหรอกเจ้าฝึกปือมันอย่างสมบูรณ์ขณะที่ข้าคิดว่าหญิงแซ่ซีต่างหากที่เบี่ยงเบนจากมรรคาดวงตะวันหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตดังนั้นก็ถูกแล้วที่มันจะใช้แบบนี้ ฉินมู่เด็ดลูกสาลี่ออกมา และฝานครึ่งใส่หม้อยา ข้าใช้แมลงพิษสีชาติเพื่อกำจัดส่วนที่ตายในแขนและขา และหลังจากที่มันกำจัดเนื้อตายจนหมด ข้าก็จะใช้ยาเพื่อขับไล่แมลงพิษสีชาติออกมา แมลงเหล่านั้นไม่ทำอันตรายแขนขาของพวกท่าน ลูกสาลี่ที่เหลือก็เป็นสมุนไพรที่กระตุ้นฤทธิ์พลังยาของสมุนไพรอื่น มันยังคงมีรสชาติที่เลิศรสแต่มันก็มีฤทธิ์พลังยาแฝงอยู่เล็กน้อยความรู้ในศาสตร์แห่งการเยียวยาของเขาเหนือล้ำกว่าหมอหลวงอยู่หมอหลวงผู้นั้นใช้ยาขจัดแมลงเพื่อวางยาพิษสังหารแมลงสีชาติ หลังจากแมลงพวกนั้นตายร่างของพวกมันยังตกค้างอยู่ในร่างกายและจะค่อยๆถูกขับออกมาอย่างช้าๆแต่สำหรับฉินมู่เขาใช้ตัวยาเพื่อบีบให้แมลงนั้นออกมาเองและไม่หลงเหลือเศษซากไว้ข้างหลัง ยิ่งไปกว่านั้นยาต้มที่เขาเคี่ยวขึ้นมาสามารถเสริมส่งระบบไหลเวียนโลหิตกระตุ้นพลังชีวิตในแขนของเท่ามาและขาของเท่าเป๋จะช่วยเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูจนอวัยวะเหล่านี้แข็งแรงเหมือนตัดออกมาใหม่ๆ จากนั้นเขาจึงเชื่อมต่อมันกลับเข้าสู่ร่างของเจ้าของ ฉินมู่เด็ดลูกสาลี่อีกลูกใส่ลงไปในตะกร้าที่เต็มไปด้วยลูกสาลี่ แล้วเขาก็ถอนต้นสาลี่ออกทางรากย้ายมันไปปลูกที่ลานบ้าน ฉินมู่เรียกคูริงเอ๋อและกิเลนมังกรออกมา ให้ลูกสาลี่กับพวกเขาเช่นกัน คูริงเอ๋อก็ชิมรสชาติสาลี่และอุทานด้วยความรู้สึกทึ่ง มังกรกิเลนก็กินเข้าไปหลายลูก ถึงแม้มันจะไม่ได้ใช้ยาวิญญาณเพลิงชาติ แต่มันก็เคี้ยวแบบตุ้ยๆอย่างอร็ดอร่อย ได้เวลาที่เจ้าตัวนี้ต้องลดความอ้วนแล้ว ฉินมู่ก็มองกิเลนมังกรตัวนี้และคิดครู่หนึ่ง หากว่าเขายังคงกินเก่งแบบนี้ สงสัยว่าไม่นานแม้แต่เมฆอัคคีคงยกเขาไม่ขึ้นแน่ เท่าเปก็นั่งไม่ติด หลังจากอยู่เรือนฉินมู่มาครึ่งค่อนวัน เขาก็เริ่มบ่นว่าอยากออกไปเดินเล่น เท่ามากังวลว่าเขาอาจจะไปเจอกับราชครูจึงตามออกไปด้วย คนเดียวที่เท่าเปเชื่อฟังก็คือเท่ามา เขา ทั้งเคารพทั้งกลัวเท่ามา จึงไม่อาจปฏิเสธการติดตามไปคุมได้ แต่แม้ว่าทั้งคู่จะออกไปข้างนอกไกลๆ ฉินมู่ก็ไม่กังวลเรื่องความปลอดภัย ราชครูตอนนี้บาดเจ็บสาหัส หากว่าเขาบังเอิญพบกับเท่าเป๋จริง ไม่แน่หรอกว่าเท่าเป๋จะตกเป็นรอง ยิ่งไปกว่านั้น เท่ามายังเป็นผู้ที่หนักแน่นมั่นคงสุดในหมู่บ้าน มีเท่ามาอยู่ด้วย เท่าเป๋คงเที่ยวเล่นสนุกจนเลยเถิดไม่ได้แน่ เวลาผ่านไปหลายวัน บัณฑิตของจักรวรรดิทั้งหลายที่เดินทางไปแนวหน้าจากสนามรบก็ทยอยกลับมา ในหลีโจวแม่น้ำยงและชนบทมฤคา พวกเขาได้พบเจอกับการอัญเชิญปีศาจของสำนักมหาบรรพต การอัญเชิญวิญญาณของสำนักก้าวคูดผี และ การควบคุมซากศพของสำนักผีดิบเซียน และเมื่อพวกเขาปะทะเข้ากับ การลอบโจมตีของแม่ทัพเซียวอี้ บัณฑิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกไปก็ถูกสังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังกล่าวเป็นหัวกะทิในหมู่หัวกะทิ กล่าวได้ว่าพวกเขาประสบความเสียหายย่อยยับ บัณฑิตที่หลงหายไปในหมอกมืดก็ถูกกวาดล้างจนหมด โชคยังดีที่กองกำลังหลักของแคว้นเหยียนคังได้ปราบปรามกองกำลังกบฏในแม่น้ำยงภายใต้การบัญชาการของราชครู แม่ทัพหวีเหยียนชูหวินก็รวบรวมกำลังล้อมสังหารมารเทวะตนนั้นจนสำเร็จ และบุกตะลุยไปจนถึงหน้าประตูทางเข้าแดนใต้พิภพ ผู้ว่าการมณฑลหลีโจววีเหยียนชูหวินนำกองทัพของนางข้ามแม่น้ำขจัดแม่ทัพเซียวอี้ และเมื่อกองกำลังทั้งสองฝ่ายตะลุมบอลจนเลือดนองเหนือแม่น้ำ แสนยานุภาพของแม่ทัพเซียวอี้ก็ถูกสยบ กระบี่ของวีเหยียนชูหวีและวีเหยียนชูหวินสอดคล้องประสานกันภายใต้ดวงตะวันรับฟ้าของแม่น้ำยง ในตอนนั้นกระบี่ตะวันจมลงไปใจกลางแม่น้ำ และแสงกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดขึ้นมาราวกับพระอาทิตย์อัสดง สังหารผู้คนไร้ประมาณจากกองทัพกบฏ เรือเหาะล่วงกาวซากศพที่ร่วงหล่นราวกับห่าฝน แม่ทัพเซียวอี้ได้แต่ถอนทัพ เมื่อกองกำลังของวีเหยียนชูหวีและวีเหยียนชูหวินข้ามแม่น้ำสำเร็จความวุ่นวายในหลีโจวก็ถูกสยบจนราบคาบพวกเขาค้นหาและช่วยเหลือบัณฑิตจักรวรรดิหลังจากนั้น จึงเพิ่งพบว่าพวกเขาประสบความเสียหายย่อยยับ มีเพียงแต่ผู้ฝึกสอนที่ทิ้งชีวิตไว้ในการต่อสู้กับมารปีศาจเพื่อช่วยชีวิตบัณฑิตหลังจากนั้นบัณฑิตที่เหลือจำนวนมากก็ติดตามครูผู้สอนที่เหลือทั้งหมดไปปราบปรามการกบฏเมื่อราชครูกลับมายังราชสำนักการแสวงหาประสบการณ์จากบัณฑิตทั้งหลายจึงจบลงและพวกเขาเดินทางกลับโรงเรียนจึงล่าช้ากว่าฉินมู่เล็กน้อยคราวนี้มีบัณฑิตจักรวรรดิจำนวนมากที่ตกตายกูรีหนานจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบได้ เขาไปร้องขอโทษทันจากองค์จักรพรรดิจักรพรรดิก็ได้หักเงินเดือนเขาครึ่งปียังลดตำแหน่งเขาไปเป็นขุนนางชั้นสี่เขายังต้องดูแลโรงเรียนแต่ไม่อาจหลีกเลี่ยงภาระหน้าที่ใด กูรีหนานก็ให้คนจัดทำรายชื่อผู้เสียชีวิต หวังอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นฉินมู่อยู่ในนั้นทว่าเขาต้องผิดหวัง หลังจากทำรายชื่อผู้เสียชีวิตเขามุ่งไปยังเมืองหลวงเพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิระหว่างทางเขาพบกับขันทีผู้อัญเชิญราชโองการซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนและกูรีนานเอ่ยว่ากงกงท่านกำลังไปถ่ายทอดราชโองการที่โรงเรียนน่ะหรือขันทีก็ยิ้มยินดีด้วยใต้เท้าดารุณบัณฑิตของท่านได้ทำความดีความชอบใหญ่หลวงในการสยบปราบปรามกบฏในครั้งนี้ช่วยชีวิตบัณฑิตจำนวนมากภายใต้การบัญชาของท่าน ฝ่าบาทให้ข้านำราชโองการนี้ไปหาเขาเพื่อเลื่อนตำแหน่งขุนนาง กูรินานใบหน้าเนี่ยเต็มด้วยความโกรธนี่มัน เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วทำไมต้องให้รางวัลเขาด้วย ฝ่าบาทเอ่ยว่าคนบางคนไม่สามารถทำหน้าที่ตัวเองที่ควรทำได้ซ้ำเขาจึงใช้โอกาสนี้เพื่อเป็นการบอกเตือนคนอื่นด้วยโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ